ไม่อิ่มก็ต้องอิ่มตอนนี้ละนะคะมา มายืนหนาวกับพี่ข้างหน้านี่แหละหนาวมาก นะคะ
ฮัลโหลครับ ดังไหมพี่ อ่ะผมให้ยืม
โอ้ยพี่ไม่ดังเหรอพวกผมสองคนดังแล้วนะ
<laughs> อ๋อโถ
โอ้มุก
พาพาพี่เครียดเลยมุกเนี่ย
อ่ะมาแล้ว
เครียดเลยกล้าพูดเนาะ
นะ เครียดเลยพี่เลยเครียดด้วยอีกคนเลยเป็นไงบ้างเดินทางมาถึงนครตั้งแต่กี่โมงถามก่อน
ครับ
คือเราเราเราขึ้นเครื่องตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่
เจ็ดโมง หกหกโมงกว่าถึงนี่ประมาณ
ค่ะ
อ่า
เจ็ดโมงกว่าครับ
ครับ
มีพลายกระซิบบอกว่าน้องลงมาถึงหน้าตาตาบวมเป่งกันมาก
ลิเศร้าไงฮะลิร้องไห้มา
นะน้ำตาคลอเบ้าดีใจจะมาเจอคนนครเนี้ย
ใช่ ดีใจที่จะได้มาเจอ
เปล่าครับพี่ดิวเหยียบเท้า
นะ
อืม
น่ารักตรงนี้แหละ
เป็นคนตลกนะครับน้องริทเดอะสตาร์เนี่ยนะฮะ
ขำกันตรงนี้แหละนะคะหนุ่มๆวันนี้มาร่วมกิจกรรมของ
อืม
P แอนด์ จีนะคะ
ครับ
ครับ
เราเริ่มต้นจากการรับประทานอาหารกันก่อน
ครับ
รู้ไหมว่าทำไม
เป็นกิจกรรมเริ่มต้นที่ดีมากครับผม
อันนี้มันเป็นกิจกรรมเริ่มต้นที่แบบชิลๆสุดๆใช่ไหมล่ะหลังจากนอนขึ้นอืดกันมานานแล้วหลายชั่วโมงลงมาทานเนี่ยเดี๋ยวพอกินเสร็จร้องเสร็จเดี๋ยวขึ้นไปนอนต่อ
ถูกต้อง ครับ อ้าวเหรอ
นะชิลไงชิล
อืมดีที่สุดเลยตรงนี้เนี่ยรักมาก
นะชิลๆนะจะได้แบบไปซ้อมเสียงก่อนนะ
ครับ
รู้ไหมว่าทำไมถึงได้มานั่งกันที่ด้านหน้าของเรา อ่ะรู้ไหมทำไมถึงได้มีแฟนคลับมานั่งในห้องนี้ ทำยังไงรู้ไหม
ไม่ทราบครับ
ถามเลยไปถามเลยอยากรู้จากใครถามเลย
อ๋อ
เออไปถามเลยแล้วเขาอยากตอบอ่ะ
อ่านี่นี่นี่ เขาอยากตอบเขาอยาก
อยากตอบคนไหนมาอ่ะมา
น้องริทน้องริทเชิญเข้ามาเลยครับ
อ่ะอ่ะอยากตอบอยากตอบ
เชิญเชิญขึ้นมาตรงนี้หน่อยครับ
ทำทำยังไงถึงจะได้มาอยู่ในห้อง
ตรงตรงกลาง
Meet and Greet แห่งนี้คะ
ทำยังไงครับพี่
อ่าทำยังไงคะ
ห้ามห้ามตอบว่าขับรถมานะครับ
อ่าทำยังไง
ค่ะต้องซื้อผลิตภัณฑ์ของ P แอนด์ จีนะคะ
อ๋อ
นี่
ก็จะได้เอ่อเขียนชื่อที่อยู่ส่งชิงโชคอีกรอบนึงอะค่ะถึงจะได้มารับ
อ๋อนี่ต้องเรียนชิงโชคนะ
เออ
อ่าไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วส่งแล้วได้เลยนะนี่เราคัดมาแล้ว
เออ ผม ผมผมนึกว่าเขาทำอะไรผมนึกว่าเขาสวยอย่างเดียวเขาก็ได้มาแล้ว
อันนี้ไม่ธรรมดาไงนอกจาก
เฮ้ย
เออ
สวยแล้วมีความสามารถ
อันนั้นเป็น
เออ
พิเศษ
ปัจจัยที่สอง
อ่ะถูกอ่ะไปเอาของแจกมาสิใช้ดาราในรอบนี้เลือกมาหนึ่งอย่างอะไรก็ได้อยากแจกอะไรหยิบมาเลย
ปัจจัยที่สอง อยากได้อะไรดีครับ อยากได้แผ่นดินข้างหน้านี้
แผ่นที่ข้างหน้าเป็นกระปุกใช่ไหมคะ
เป็นกระปุกใช่ไหมครับสีอะไรครับสีอะไรสีอะไร
อ่ะ ได้สีอะไร Hair for Control Total Care หรือว่าเป็น Smooth and Silky
อ๋อ สวยๆอย่างนี้เหมาะกับสีชมพูครับ
อ่ะ
ชมพูหรือแดงเนี่ย
นะจ๊ะ เป็นชมพูอมแดงคือเจ้านายบอกว่าชมพูเจ้านายสั่งมาว่าชมพูแต่เราก็ยังเห็นแดงอยู่
แดงแดง เอาชมพู ชมพูชมพูชมพูพี่
อ่ะมองกล้องมองกล้องมองกล้องอ่ะ
ถ่ายรูปครับถ่ายรูป
โอเค นะคะอ่ะไม่มีที่จะอยู่ มืดมืดมืดไม่เท่าไหร่ค่ะหนาวมากของเราแอร์เลยค่ะมา อ่านะคะอ่ะปรบมือสำหรับผู้โชคดีของเราด้วยท่านแรก
ครับผม
นี่คือแบบมาแรงมาเร็ว
แล้วเราจะมีท่านต่อไปใช่ไหมพี่
อ่ะแน่นอนแน่นอนวันนี้เราไม่ได้มากันจบแค่คนเดียวเท่านั้น
อืมก็คือตรงนี้นี่มีกี่ชิ้นนี่ก็แจกทุกชิ้นเลยใช่ไหมครับ
อ่ะเยี่ยมโต๊ะเต๊ะนะ
โต๊ะ
ลำโพงลำโพงฉากเฉิบเดี๋ยวเราให้หมด
พรมด้วย backdrop แจกหมดเลยนะ
นะดีมากเดี๋ยวสักพักไม่เหลืออะไรแจกเริ่มถอดแจ็คเก็ตน้อง
เกินไปเกินไป ขนาดนั้นครับ
สักพักไม่มีอะไรเอาพี่แคทกลับบ้านได้ครับผม
ขอบคุณมากแหละตรงนี้แหละนะจ๊ะ
ถ้าใครหิวหิวก็จะเอาไปปิ้งย่างกินได้
ถ้าเรายืนเห็นกันไกลๆอาจจะเห็นว่าพี่แคทแบบมือสั่นมากตื่นเต้น
ทำไมครับ
หนาว
หนาวว่าแล้ว
หนาวอ๋อ
เลยจับเลยจับ
โหมือเย็นมาก
นะ เย็นมากหนาวมากค่ะเย็นมากลวนลามผู้ชายตลอด
เย็นมากเย็นมาก
โอ้เดี๋ยวนี้
เวลาเลยสิ
เขามีฉากไฮดรอลิกถอยหลังให้ได้ด้วยเหรอครับ
โห
อัตโนมัติ
นึกว่าอยู่หงเหนือมังกร
อัตโนมัติมาก ตกใจเลยค่ะนี่อัตโนมัติอ่ะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการเลือกผู้โชคดี
ครับ
ขึ้นมารับรางวัลบนเวทีของเรานี่เรานึกว่าเป็น
อืม
stage
อ่ะโอเค
พื้นที่สูงประมาณสามเมตร
โอ้ครับ
โอเคป้าโอเคป้าคิดตรงกันนะ
เอาขอเสียงแฟนๆหน่อยครับผม
อะไรเนี่ยแก
นั่งลงไปจับมือโอ้โห stage สูงมากโอ้ย
ต้องอย่างนี้แหละต้องอย่างนี้แหละ
สูงจริงๆเลย
เนี่ยเป็นหนุ่มนักกีฬากิจอันเนี้ยตึงเอี่ยวมาเจียวอ่ะ
อย่ามองด้านล่างนะครับผมเพราะมันล้ำมากแล้วตอนนี้
มันแน่นมาก หลังถุงมากอ่ะเดี๋ยวเราจะมาจับรายชื่อผู้โชคดีสองท่าน
ครับ
เป็น buddy คู่กัน
ได้ครับ
เลือกมาคนละหนึ่งท่านโอเคป่ะมา ให้จับก่อน
อันนี้คือเล่นเกมหรือเปล่าหรือว่า
อ่า อ่ะถูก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 
อ๋อ อ่ะน้องนี่จับก่อนครับน้องนี่จับ
หยิบอ่ะมาเราที่จับก่อน
จับก่อน
ครับเรียงตามอายุครับมา
ไม่ไม่รู้ว่าใครจะได้งั้นพี่แค่ต้องคนสุดท้ายแล้วล่ะ
ข้างในนี้จะมีงูอยู่หนึ่งตัวนะครับผม
อ่ะให้ใจเจอครับมันต้องน่าจะยากนิดนึงชีวิตมันต้องลำบากครับ เจอไหมอ่ะเจอแล้วอย่าไม่ต้องพูดนะว่าของใคร หยิบก่อน หมายเลขดีนะ
โอ้ย
ถ้าเกิดเป็นเซมซีก็จะบอกว่าเป็นดวงมงคลเลยอ่ะนะ
โอ้
นี่หยิบคูปองทำไมต้องเสียตื่นเต้นขนาดนั้น
โอ้
ต้องหยิบคูปองอยู่ทำอะไร นะเจอไหม
มันโอ้ยตรงหาไม่เจอสักใบหนึ่งเลยพี่
เหลือบแต่เหลือบใช้สายตาเหลือบนิดนึงเอาต้องเหลือบนิดนึง
อ๋อ อืมนั่นแหละ
มันเยอะมันแน่นมากมันแน่นมาก ยี่สิบสามคนเราทำซ้อนกันประมาณห้าหกใบในรอบ
นะครับ อ่า
มา มาเริ่มจากฝั่งซ้ายมือก่อนน้องเรนจับได้ของใคร
หมายเลขหนึ่งครับยุพารัตนพรครับ
ชื่อเดียวกับคุณแม่ดิฉันเลยหนีกราบค่ะ
ครับ
ด้านหน้าค่ะ
ครับคุณครับ
เชิญค่ะ
ครับ
โอ้จริงๆแม่ชื่อนี้เลย
อุ้ยนั่นตายแล้วพี่
จริงๆมาวันที่สอง
ครับผมหมายเลขยี่สิบครับผมเอ่อคุณลลิดาฉันสุวรรณ
น้องเจี๊ยบค่ะ
น้องเจี๊ยบน้องเจี๊ยบ
มาเลยมาเลยค่ะ
อ่ามาเลยมา
น้องเจี๊ยบลังเลอยู่ว่าออกมาได้เลยไหมคะ
ครับ
ได้ค่ะน้องถ้าไม่ออกมาตอนนี้ก็จะเหลือตีสองแล้วค่ะ อ่ะเมื่อออกมาพร้อมแล้วนะคะ
โอ้ยเสื้อสวยขอเสื้อใส่สักตัวได้ไหม
เราจะมาดูกันสิว่านะคะผู้เข้าแข่งขันสองฝั่งแบ่งเป็นฝั่งน้องริทและฝั่งน้องดิวใครทำคะแนนได้สูงสุดโดยคณะกรรมการจะอยู่ทางด้านหน้าโต๊ะกลาง
ครับ
วี ไอ พี จะเป็นคนตัดสินสำหรับคะแนนในรอบนี้โอเคไหมคะคำถามมีแค่สามคำถามอะไรจ้าว่ามา
ครับ เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนริทพี่ขอยืมวันหนึ่งนะ
เออเราก็ไม่ได้ตรงนี้แหละเราก็ไม่ได้ตรงนี้แหละ
ตามสบายอะพี่
ขอสลับกันไหมมีขอแลกด้วย
อันนี้อันนี้
ไม่ไม่รู้คุยกันได้
เรารักกันอยู่แล้ว
อ่า คุยกันได้ อ่ะ คำถามจะมีสามคำถาม
ครับ
ใครทำแต้มได้สูงสุดเอาของรางวัลไปโอเคป่ะง่ายๆแค่สามคำถามเองขอแผ่นป้าย มาส่งแผ่นป้ายและช็อคมาเนี่ยถือเป็นคู่ไว้ปรึกษากันได้พี่แคทจะไม่เห็นอยู่คนเดียวเดี๋ยวให้คณะกรรมการคนตัดสินว่าใครได้คะแนนโอเคป่ะคะนะถ้านะ ยังไงเรามัวแต่เมาช่วยไม่ได้ ไม่ได้เมาช่วยไม่ได้ถือว่าไม่มีสิทธิ์ถามซ้ำเนี่ย เราจะคำถามสามคำถามนะคะถ้าตอบได้เยอะที่สุดรับของรางวัลไปคณะกรรมการอยู่ด้านหน้าเป็นคนเฉลยโอเคป่ะคะอ่ะ สองสองท่าน